สวัสดีค่ะ แฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณครูสุรีรัตน์ อักษรประดิษฐ์นะคะ จากโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย ซึ่งที่โรงเรียนนี้ก็เข้าร่วมกิจกรรมกับทางด้านของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน แล้วก็กิจกรรมสภาจำลองสัญจรด้วย สวัสดีค่ะคุณครูคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้แนะนำโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยก่อนค่ะว่าเป็นโรงเรียนขนาดไหน แล้วก็มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่สอนตั้งแต่ระดับชั้นไหนคะ
ค่ะ ก็โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนะคะ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะเปิดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกค่ะ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สามพัน คนค่ะ ในปีการศึกษา
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
โอ้ นักเรียนเยอะเลยนะคะ สามพัน กว่าคน แล้วตัวของคุณครูเองสอนวิชาใดคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ รับผิดชอบงานในโรงเรียนด้านใดบ้างคะ
ค่ะ สำหรับคุณครูสุริยะอักษรประดิษฐ์เองนะคะ เป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ สอนในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ แล้วก็ ราย รายวิชาในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ซึ่งในส่วนของนอกจาก อ่า ภาระงานในด้านการสอนแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะรับผิดชอบใน อ่า เกี่ยวกับงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นครูที่ปรึกษาสภานักเรียนด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ดังนั้นในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนค่ะ ทางโรงเรียนเองเนี่ยให้ความสำคัญยังไงบ้าง มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนะคะ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ทั้งในระดับนโยบายนะคะ แล้วก็
อืม
อ่า ในระดับปฏิบัติการเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของนโยบายเราจะมีโครงการนะคะตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียนในทุกปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
ในการส่งเสริม อ่า เกี่ยวกับประชาธิปไตยในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ
ค่ะ
ทั้งในส่วนของการจำลองกิจกรรม สถานการณ์การมีส่วนร่วมของนักเรียนเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่ระดับห้องเรียนที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าห้องนะคะ
ค่ะ อืม
การเลือกตัวแทนคณะสี การเลือกประธานคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะ
อา
รวมไปถึงการจัดประ การจัดประชุมสามัญสภานักเรียน ซึ่งจะมีการประชุมสามัญสภานักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย เป็นเวทีที่จะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
นำไปสู่การขับเคลื่อนผ่านตัวแทนนักเรียนก็คือสภานักเรียน
ค่ะ
อ่า ที่จะเอานโยบายต่างๆที่มาจากการระดมความคิดเห็นของ อ่า นักเรียนทั้งโรงเรียนมาสู่การทำนโยบายของสภานักเรียน
อืม
แล้วก็นำมาสู่การปฏิบัติ
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ค่ะ
อย่าง กิจกรรมของสภานักเรียนนี่คือจำลองในการเลือกตั้งเหมือนของจริงด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อ่า ในส่วนของการเลือกตั้งเราจะมีการจำลอง อ่า การเลือกตั้งให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้กัน ตั้งแต่บรรยากาศของการเปิดตัวผู้สมัครประธานในแต่ละปีการศึกษา
อืม
หาเสียง นำเสนอนโยบายนะคะ แล้วก็นำมาสู่การเลือกตั้งก็จะมีการ อ่า ตรวจสอบรายชื่อเข้าคูหาลงเลือกตั้งนับคะแนนประกาศผล
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ ให้
ค่ะ
อ่า นักเรียนได้เรียนรู้ แล้วก็จำลอง อ่า เขาเรียกว่าวิถีประชาธิปไตยจำลองในโรงเรียนค่ะ
ค่ะ เด็ก ๆ ให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะคุณครู ยังต้องแบบเหมือนเป็นการบังคับให้
เอ่อแต่ละ
ต้องให้ไปเลือกตั้งไหม หรือว่าวิธีการนี้เป็นยังไงบ้างคะตรงนี้
อ่าถ้า ขออนุญาต อ่า
อืม
นำเรียนในส่วนของรูปแบบกิจกรรมที่เราทำนะคะ ก็คือ
อืม
อ่า สมมติเรามีการเลือกตั้งนะคะ จะมีการจัดหนึ่งวัน ก็คือ อ่า วันเลือกตั้งเนี่ยค่ะ อ่าในระหว่างก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
ค่ะ
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ดำเนินกิจกรรมทุกอย่างมาจนจบกระบวนการ มาถึงวันเลือกตั้งนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนได้ทราบว่าเราจะมีการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการสภานักเรียนในวันนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา อ่า เปิดหีบเลือกตั้งจนถึงปิดหีบเลือกตั้งตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ อ่า ทีนี้ในส่วนของการดำเนินกิจกรรมอะค่ะ อ่า เราจะให้นักเรียนได้ลงมาใช้สิทธิ์เป็นคาบเรียนนะคะ ซึ่งก็จะได้รับความร่วมมือจากคุณครูประจำวิชาในแต่ละคาบที่จะนำนักเรียนมาร่วมกิจกรรม เสร็จจากการร่วมกิจกรรมการใช้สิทธิ์แล้วก็จะขึ้นไปเรียนที่ห้องเรียนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ดังนั้น อ่า นักเรียนที่มาร่วมกิจกรรม อ่าส่วน
ค่ะ
ส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะมาตาม ตามคาบเรียนที่คุณครู
อืม
อ่า อาจจะ
พาให้มาก่อน
เป็นคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาที่เกี่ยวกับวิชาหน้าที่พลเมือง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ลงมาทำกิจกรรมนี้
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม อ่า เกินกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นในแต่ละปีการศึกษาค่ะยกเว้น
อ๋อ ค่ะ
อ่า ถ้าการเลือกตั้งตรงกับวันอังคารช่วงบ่ายสมมุตินะคะ จะมีนักเรียน
ค่ะ
รอดอบางคนที่จะต้องไปร่วมกิจกรรมอื่น
อ๋อ
ก็หรือนักเรียนที่ขาดเรียนหรือลาป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะไม่ได้เข้าร่วม แต่ส่วนใหญ่เด็กๆเขาจะให้ความ
ค่ะ
อ่า ร่วมมือแล้วก็มาใช้สิทธิ์ตามหน้าที่ของ
อืม
ของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของการ อ่า กิจกรรมในโรงเรียนแล้วนะคะ นอกโรงเรียนบ้างค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการเครือข่ายผู้นำประชาธิปไตยกับทางวุฒิสภาเนี่ย ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ในส่วนของตัวคุณครูเองไหมคะ
ค่ะ ตัวคุณครูเองก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นตัวคุณครูเองก็มีโอกาสได้ อ่า เข้าร่วมกิจกรรมกับวุฒิสภา เช่น กิจกรรมเครือข่ายผู้นำประชาธิปไตยวุฒิสภานะคะ ใน อ่า การสัมมนาเครือข่ายผู้นำทั้งในระดับภูมิภาคในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาด้วย แล้วก็ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการครูต้นแบบประชาธิปไตยวุฒิสภานะคะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
อ่า ส่งผลงานประกวดสื่อ
อา
นวัตกรรม
ค่ะ
ของวุฒิสภาในปีนี้ด้วยค่ะ
อืม เขาตัดสินกันหรือยังคะคุณครูคะ
อ่าตัดสินแล้วค่ะ
สื่อผลงาน
ได้รับรางวัลชมเชยในปีนี้มาด้วยค่ะ
อ๋อค่ะยินดีด้วยนะคะ เป็นผลงานอะไรคะที่นำเสนอค่ะ
ค่ะ อ่า เป็นในส่วนของบอร์ดเกมค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ปีนี้จะเป็นธีมของนวัตกรรมประชาธิปไตยในรูปแบบของบอร์ดเกม
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ อ่า ผลงานได้เข้าร่วมรอบระดับประเทศไปเป็น หนึ่งในยี่สิบ ผลงาน ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้ไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนกับคุณครูจากทั่วประเทศอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ ก็ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วบอร์ดเกมที่คุณครูนำไปเสนอเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า เป็นรูปแบบยังไง วิธีการเล่นยังไงอะคะ?
อ๋อ ก็จะเป็น อ่า บอร์ดเกมมีชื่อว่า Senate Challenge นะคะ จะเป็น
อืม
อ่า เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของวุฒิสภานะคะ ก็อาจจะในส่วนของการเล่นนะคะ ก็จะมีผู้เล่นที่เป็น อ่า ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีผู้เล่นแต่ หก คน
อืม
ในส่วนของบอร์ดเกมก็จะเป็นเหมือนการ์ดเกมค่ะ ที่จะมี
ค่ะ
อ่า บทบาทของวุฒิสภาในแต่ละบทบาท
อืม
แล้วก็เด็กๆเขาก็จะ อ่า เหมือนกับบอร์ดเกมเนี้ยค่ะ จะใช้ในการทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของวุฒิสภา
อืม
แล้วก็สอดแทรกไปด้วย อ่า คุณสมบัติของการพิเศษเพื่อเพิ่มความสนุกสนาน เมื่อนักเรียน
ค่ะ
อ่า เล่นบอร์ดเกมนี้ค่ะ เขาก็จะเข้าใจมากขึ้นว่า อ่า วุฒิสภามีบทบาทหน้าที่อะไรใน
อืม
part ของนิติบัญญัตินะคะแล้วก็
ค่ะ
อ่า เหมือนกับเป็นการ เอามาใช้ในห้องเรียนได้นะคะ ในส่วนของวิชาหน้าที่พลเมือง
ค่ะ อืม
หรือในเรื่องของ อ่า บทบาทหรืออำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสื่อประกอบการสอน
พอใช้บอร์ดบอร์ดเกมแล้วเนี่ย การเรียนการสอนนี่มัน อ่า เด็ก ๆ เขาสนุกไปด้วยไหมคะ ในการเรียน?
ใช่แล้วค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าสมัยนี้การที่เราจะสอนด้วยการบรรยาย หรือแม้กระทั่งเนื้อหาของ อ่า เนื้อหาวิชาสังคมเอง หรือแม้กระทั่งเนื้อหาที่เกี่ยวกับ พาร์ต อ่า กฎหมาย บทบาทวุฒิสภา ถ้าจะต้องมานั่งบรรยายแต่ละบทบาท
อือฮึ ค่ะ
กับการเรียนในห้องเรียนน่ะ มันเป็นความท้าทายมากว่าความสนใจของนักเรียนค่อนข้างจะ จะน้อยค่ะ แต่พอเราหยิบเอาสื่อมาประกอบการจัดการเรียนการสอน
อืม
จริง ๆ แล้วอาจจะใช้ ไม่ ไม่ได้ใช้เพียงแค่ในรายวิชาเท่านั้นนะคะ ใช้เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร
ค่ะ
เช่น ใช้ในกิจกรรมชุมนุม หรือเวลาว่างที่นักเรียนเขา
อืม
อ่า อยากจะมาหยิบไป อ่า ไปเล่นหรือมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเพื่อนน่ะค่ะ ก็เป็นสื่อในการส่งเสริมทั้งเรื่องของความรู้
ค่ะ อืม
แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนด้วยค่ะ
ค่ะ ถามถึงตัวของคุณครูเองนะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอนนักเรียนในสมัยเนี้ยนะคะ ที่ อ่า ที่บอกว่าสอนยากขึ้นไหม หรือว่ามันยากง่ายยังไง เพราะว่าเด็ก ๆ เขาเข้าถึงสื่อดิจิทัลได้ง่ายขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่าการเรียนการสอนของคุณครูใน ในปัจจุบัน จริง ๆ แล้วจะบอกว่าสอนยากก็ยากค่ะ หรือจะบอกว่าง่ายก็ง่าย
อืม
ทีนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ยากในความหมายนี้ก็คือเป็นความท้าทายของครูผู้สอนในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน แล้วก็สื่อการสอนที่เราจะต้องมาดึงความสนใจของผู้เรียนให้กลับมาโฟกัสที่เนื้อหาในการเรียน
อืม
มาสนใจชั้นเรียน เพราะว่าอย่างที่ อ่า พิธีกรได้บอกว่า
ค่ะ
ณ ปัจจุบันมีสื่อหรือว่าสิ่งเร้าอื่น ๆ ที่น่าสนใจอยู่รอบตัวนักเรียนเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกใช่ไหมคะ เขาสามารถเข้าถึงสื่ออื่น
ค่ะ
ๆ ที่จะดึงความสนใจนักเรียนออกนอกห้องเรียนได้ตลอดเวลา ดังนั้นความยากเนี้ยคือครูจะต้องทำอย่างไรให้ห้องเรียนของคุณครูเองอะค่ะมีความสนุก
ค่ะ
ตื่นเต้น
อืม
แล้วก็ทั้ง อ่า ได้ความรู้ที่ที่จะสามารถนำไปใช้ได้จริง
อืม
หรือสอนยังไงให้เนื้อหายากกลายมาเป็นเนื้อหาง่าย ๆ ในห้องเรียนได้นะคะด้วย
อืม ค่ะ
อ่า แล้วก็ความง่ายที่ว่านี้ก็คือว่า ด้วยในปัจจุบันเนี่ยค่ะ มีเทคโนโลยีต่าง ๆ ที่จะมาเป็นผู้ช่วยคุณครู
อืม
อย่าง อย่างครูเองอะค่ะ อ่า ซึ่งเราจะสามารถเลือกหยิบเอาสื่อที่ ที่มีอยู่แล้ว รวมไปถึงการที่จะพัฒนาตัวเองโดยการใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาสื่ออย่างที่ยกตัวอย่างไปเรื่องของการออกแบบบอร์ดเกมหรือว่าพัฒนาสื่อในรูปแบบเกมออนไลน์อื่น
ค่ะ อืม อืม
ๆ ที่จะเอามากระตุ้นทั้ง อ่า การนำเข้าสู่บทเรียนของนักเรียน หรือเอามาเป็นเกมสรุปกิจกรรมตอนท้ายคาบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ
อืม
ก็ ก็จะทำให้การจัดการเรียนการสอนง่ายขึ้น อ่า ดังนั้น
ค่ะ
เอ่อ การสอนของคุณครูใน ครูใน ในปัจจุบันนะคะ จะต้อง คือเราจะไม่สามารถสอนอย่างเดียวได้ค่ะ จะเป็นทั้งครูผู้สอน แล้วก็จะต้องเป็นทั้งโค้ชด้วย
อา
ครูผู้สอนก็คือสอนเรื่องยากให้เข้าใจได้ง่าย
ค่ะ
ถ่ายทอดความรู้ทักษะชีวิตที่สำคัญให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมในห้องเรียนให้เขา อ่า เกิดความรู้จริง ๆ ได้ ส่วนการเป็นโค้ชก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ครูแต่ละท่านนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณครูเองอะค่ะ ต้องสามารถที่จะแนะนำนักเรียน ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็จะมีความถนัด และก็มีความสามารถที่หลากหลาย ดังนั้นเราต้องรู้จักนักเรียนของเราอะค่ะ
อืม
รวมไปถึง
ค่ะ
หาเวทีให้เด็ก ๆ เหล่านี้เขาได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะได้ต่อยอดความรู้ความสามารถของเขาในโอกาสในการใช้ชีวิต หรือโอกาสในการเรียนของนักเรียนต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่ฟังก็เหมือนคุณครูเองก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อย ๆ ให้ทัน ให้ทัน ทันยุคทันสมัย แล้วก็ทันสื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างงี้เนี่ยโครงการที่เข้าร่วมกับทางเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยกับวุฒิสภาอะค่ะ ครูคิดว่าได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างคะ เผื่อว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนครูคนอื่นเนี่ยนำไปใช้ได้ค่ะ
ค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าการที่เรา เอ่อ เหมือนได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมของวุฒิสภานะคะ ทั้งในส่วนของเครือข่ายผู้นำ เราได้เปิดโลก
อืม
อ่า ก็คือเปิดโลกประสบการณ์ของตัวครูเองที่ได้มีโอกาสไป ไปเจอคุณครูจากหลากหลาย
อืม
อ่าโรงเรียนทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ที่แต่ละท่านก็จะมีประสบการณ์ มีบรรยากาศห้องเรียนได้มาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
เหมือนเป็นการ พี แอล ซี กันข้ามโรงเรียน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผ่านกิจกรรมที่ทางวุฒิสภาเตรียมมา ซึ่งทำให้ อ่า เราได้มีโอกาสดึงศักยภาพของเราออกมา
อืม
หรือได้ อ่า มิติใหม่ของการเรียนรู้ หรือ
อืม
รูปแบบ หรือช่องทางในการที่จะไปหยิบเอาสื่อต่าง ๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาวิชาเรียน
อืม
อ่า บางทีเรา เราอาจจะไม่รู้ว่า อ๋อ มีสื่อนี้ มีช่องทางนี้ที่คุณครูจะสามารถหยิบมาใช้ได้
อืม
แต่เมื่อมีโอกาสได้ไปเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
อบรมหรือสัมมนาค่ะ เรา เราได้เปิดโอกาสตรงนี้ให้กับตัวเอง
อา
แล้วก็ทำให้ อ่า ได้มุมมอง
ค่ะ
ดี ๆ กลับมาใช้ที่โรงเรียน
อะฮะ
แล้วก็ห้องเรียนค่ะ
ค่ะ มาถึงกิจกรรมที่ในส่วนของนักเรียนบ้าง ที่ร่วมกับทางวุฒิสภาค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่จัดมาแล้ว แล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ อืม
ที่ ที่ไปร่วมมาแล้ว ใช่ไหมคะถ้าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับวุฒิสภาล่าสุดเลย
ค่ะอืม อืม
อ่า นักเรียนของโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนะคะ ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมสภาจำลองสัญจร อ่า ที่ทางวุฒิสภาจัดขึ้นนะคะ แล้วก็เด็ก ๆ ได้มีโอกาสไป อ่าสถานที่จริง
ที่รัฐมาที่รัฐสภาเลยอืม
ก็คือที่รัฐสภา ใช่แล้วนะคะ ดังนั้น อ่า เป็นโอกาสดี อันดีของนักเรียนเราเลยค่ะ ที่ได้รับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย ระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เด็ก ๆ เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างการทำงานของระบบรัฐสภา
ค่ะ
แล้วก็บทบาทหน้าที่ของ
อืม
อ่า วุฒิสภานะคะ ในฝ่ายของ อ่า ในหน้าที่ที่เกี่ยวกับฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็นักเรียนเขาได้
ค่ะ
อ่า รับการปลูกฝังค่านิยมที่ดีอะค่ะ ได้รู้ว่า อ่า เด็ก ๆ เขามีสิทธิอะไรเกี่ยวกับพลเมืองบ้าง มีหน้าที่อะไรบ้างตามระบอบประชาธิปไตย แล้วยัง
ค่ะ
ได้ ได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมทั้ง อ่า สถานการณ์จำลองนะคะ ที่เป็นสภาจำลอง ได้ไป
อืม
อ่า สวมบทบาท เป็นบทบาทต่าง ๆ ใน อ่า บทบาทของสภาจำลอง ได้เรียนรู้บทบาทสมมุตินะคะ
ค่ะ
ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ใช่
ได้อภิปรายอา
ได้อภิปราย
ค่ะ
แล้วก็มีวิทยากรพี่ ๆ อะค่ะ เจ้าหน้าที่ได้มาถ่ายทอดความรู้ที่เป็นปัจจุบันให้กับนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่าง ๆ เป็นเหมือนกับน่าจะเป็น
อืม
Inspiration ให้เด็ก ๆ อะค่ะ
<chuckles>
บางคนที่เขาแบบ อ่า มีความสนใจในด้านนิติบัญญัติ
ค่ะ
อันเนี้ยค่ะ เขาจะได้เห็นสถานที่จริง
อืม
เห็นบรรยากาศจริง ก็ ก็สร้างความตื่นเต้น แล้วก็เหมือนแบบยิ่งเพิ่ม เพิ่มกำลังใจให้เขาแบบ
ค่ะ
อยากจะมา อ่าอยากจะเรียน
อา
อยากจะไปอยู่ในจุดที่ ที่เขาอยากจะ เหมือนแบบอาชีพในฝัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยด้วย
อา
สำหรับนักเรียนบางคนค่ะ
ค่ะ แล้วเสียงสะท้อนพอหลังเข้าร่วมกิจกรรมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เขากลับมาบอกคุณครูยังไงบ้าง?
อ่า แบบอันดับแรกเลย ก็คือขอบคุณนะคะ แบบเหมือนขอบคุณที่แบบมีกิจกรรมดี
อืม
ๆ แบบนี้ให้ ให้เด็ก ๆ ให้พวกเขา แล้วก็เหมือนตื่นเต้นมาก ซึ่งบางคน
อืม
เหมือนไม่มีโอกาสที่จะได้ ได้ได้ไปอะค่ะ
ค่ะ
แบบว่า
อา
เหมือนอาจจะ คือด้วยความที่ว่า อ่า อาจ กรุงเทพกับมหาชัย สมุทรสาครอาจจะไม่ได้ไกลกันมาก
<chuckles>
แต่โอกาสในการที่เด็กเขาจะไปร่วมกิจกรรมแบบนั้น
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้จะเกิดขึ้นง่าย ๆ อะค่ะ ดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะตื่นเต้น
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ดีใจ ประทับใจแล้วก็เหมือนเขาได้
อืม
ได้ความรู้จริง ๆ นะคะ
ค่ะ
แบบ เพราะบางเรื่องเขาไม่รู้เลยว่า เหมือนอาจจะเรียนรู้จากตัวหนังสือในห้องเรียนกับไปเจอสถานการณ์จริง
อืม
ได้ทดลองเป็นบทบาทนั้นจริง ๆมัน
ค่ะ
มัน
อืม
ความเข้าใจที่คงทนมันแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นความประทับใจที่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้เด็ก
ค่ะ
ๆ ในแต่ละรุ่นได้มีโอกาสแบบนี้
อา ค่ะ นี่นี่ไปรุ่นที่เท่าไรแล้วคะ
ไปต่อ ๆค่ะ
ที่มาร่วมงานกับทางวุฒิสภา
เอ่อ ถ้าเป็นสภาจำลองน่าจะเป็นรุ่นที่
อืม
สิบเจ็ด นะคะ
โอ้
แต่แต่ว่าเรา
ค่ะทำต่อเนื่องเลยค่ะ
ใช่ แต่ว่าโรงเรียนเราเองอะ อ่า ถ้าเป็นของ ของวุฒิสภาที่ ที่ ที่ตามที่เห็นในเอกสารนะคะแต่ถ้าเป็นเด็ก
ค่ะ อืม
ๆ เองเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มีโอกาสไปที่รัฐสภา
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่จะมีตั้งแต่ช่วงน่าจะปี หกสี่ อะค่ะ หกสี่ที่มีโอ
ค่ะ
มีโอกาสต้อนรับ อ่าในส่วนของพี่
อืม
ๆ วิทยากรได้มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนใช่
มาที่โรงเรียนอืมค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเพิ่งไปอีกครั้งก็คือในปีนี้เลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อา ค่ะ ก็หวังว่าจะ โอกาสปีหน้าเด็ก ๆ ก็จะได้มาเยี่ยมชมที่รัฐสภาด้วยนะคะ คุณครูคะเด็กนักเรียนที่เขาทำ
ค่ะ
อ่า ได้ผ่านกระบวนการทำกิจกรรมในสภานักเรียน หรือว่าได้แสดงออก อย่างเงี้ยค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดยังไงบ้างคะ ที่เราติดตาม?
เอ่อ จากการที่มีโอกาสได้ทำหน้าที่คุณครูที่ปรึกษาสภานักเรียนนะคะ
อืม
ปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่ สิบ แล้วค่ะ
อืม
ซึ่งสิ่งที่ได้ ได้เห็นแน่ ๆ เลยนะคะ จาก อ่า เด็ก ๆ สภานักเรียนในแต่ละรุ่น ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
ก็คือการที่นักเรียนเขามี มีความเป็นผู้นำอะค่ะ อ่า กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์
ค่ะ
นักเรียนเหล่านี้นะคะ เขา อ่า ได้ผ่านกระบวนการทำงาน อ่าในส่วนของกิจกรรมสภานักเรียน
อืม
ทำให้มีทักษะในการทำงานเป็นทีม เขาจะมีโอกาสได้ประสานงานกับทั้งเพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ในโรงเรียนที่เป็นนักเรียนเอง แล้วก็ อ่า ได้ประสานงานกับคุณครู เพราะเขาต้องทำงานร่วมกับทุก
ค่ะ
ๆ ภาคส่วนเลยทำให้
ค่ะ
สิ่งเหล่าเนี้ยทำให้นักเรียนกลุ่มเนี้ยค่ะ เขากล้าที่จะคิดกล้าลงมือทำ ขณะเดียวกันสิ่งที่เห็นอีกก็คือจากเด็กหลายคนไม่มั่นใจ
อืม
ก็จะเห็นว่าเมื่อเขาผ่านกิจกรรมสภานักเรียนแล้ว เขาจะกลายเป็นเด็กที่มีความมั่นใจเพราะเขาได้รับความเชื่อใจ
ค่ะ ค่ะ
หรือมีความเชื่อมั่นในการได้ลงมือทำกิจกรรมต่าง ๆ เป็นตัวแทน เป็นผู้นำในการทำนโยบาย หรือได้ทำงานแบบผ่านกระบวนการทำงานมีการวางแผนการทำงานมาอย่างเป็นขั้นตอนแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม
ทำให้
ค่ะ
อ่า นักเรียนกลุ่มนี้จะไม่กลัวการทำงานในสิ่งแวดล้อมใหม่ ๆ
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะผ่านวาระของการเป็นสภานักเรียนไปอยู่ในจุดต่อไป เขาก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำใน
อา
ในงานอื่นด้วยอะค่ะ
เพราะว่าเขาปูฐานรากมาอย่างดีแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณครูคะ อยากจะให้เชิญชวนนะคะ เผื่อว่าโรงเรียนอื่น หรือว่าเพื่อ เพื่อนครูอยากจะร่วมกิจกรรมวุฒิสภา บอกต่อให้หน่อยได้ไหมคะว่า มันยากหรือง่ายยังไงในการมาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับโรงเรียนนะคะที่ อ่า มีความสนใจที่จะพานักเรียนไปร่วมกิจกรรมสภาจำลองของวุฒิสภา หรือกิจกรรมต่าง ๆ ของวุฒิสภา อยากให้คุณครู อ่า ลองเลยนะคะ แบบติดต่อหรือ อ่า สอบถามไปที่ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์ และก็ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการประสานงาน รวมไปถึงกิจกรรมต่าง
ค่ะ
ๆ ที่โรงเรียนได้รับจากทางวุฒิสภา
อืม
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ กับเด็ก
ค่ะ
ๆ นักเรียนของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็อยากให้คุณครูและก็โรงเรียนทุกท่านค่ะ ได้มีโอกาสดี ๆ แล้วก็มาเปิดโลกทัศน์ให้กับลูก
ค่ะ อือฮึ
ๆ นักเรียนของเรา รวมไปถึง
ค่ะ
อ่า สร้างเสริมประสบการณ์นอกห้องเรียนที่เป็นประสบการณ์ที่น่าจะสร้างความประทับใจ แล้วก็ความรู้ที่ดีให้กับลูก
ค่ะ
ๆ นักเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางวุฒิสภาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ที่มีโครงการและก็กิจกรรมดี ๆ ที่ทำให้โรงเรียนต่าง
ค่ะ
ๆ ได้ จะได้มีโอกาสไปร่วม
ค่ะ
ใน ในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะ สำหรับคนที่สนใจก็ติดตามข่าวสารได้ทางเพจวุฒิสภา หรือว่าทางเว็บไซต์ของวุฒิสภานะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูมากนะคะที่มาพูดคุยกับทางรายการค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ